แอนทองประสม ลุคบิกินี่ตัวจิ๋ว โอ้โห ว่ายน้ำยังไงให้แซ่บขนาดนี้ เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงโคตรเซ็กซี่ เป็นทั้งนางเอกและผู้จัดละครคนเก่งอย่างแอนทองประสม หากใครติดตามเธอจะเห็นความสวยเป๊ะปัง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงใหม่จนปัจจุบันเข้าเลขสี่แล้ว หุ่นเธอก็ยังเป๊ะ เป็นผลที่มาจากการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาไปส่องความเซ็กซี่ของเธอกันบ้าง หลังจากที่เห็นมุมออกกำลังกายอยู่บ่อยๆแล้ว ที่ล่าสุดสาวแอนทองประสมได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมเป็นชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาวว่ายน้ำในสระพร้อมแคปชั่นว่า ช่วงเท้าหัก แอนต้องเลี่ยงการออกกำลังกายชนิดอื่น มาว่ายน้ำแทน แอนว่าแอนชอบในการว่ายน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบออกกำลังกายแบบเข้ายิมหรือไม่สามารถเล่นกีฬาอื่นได้ การว่ายน้ำเป็นตัวเลือกที่ดีในการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ แอนรู้สึกว่าร่างกายดูปลดปล่อยผ่อนคลายและไม่กดดันเหมือนกีฬาอื่นๆ ช่วงลดน้ำหนัก ช่วยเพิ่มโทนกล้ามเนื้อมากขึ้น และทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ บอกเลยว่างานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง แฟนคลับว้าวกับความแซ่บของเธอ และให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก